สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม คุณได้ไพ่สามคทากลับหัวส่วนเขาได้คิงถือเหรียญนะคะ เอาวันนี้สำหรับคนมีคู่ชาวเมษนะคะ อาจจะมีการลดความคาดหวังลงนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย เมย์มองว่าคุณล้มเลิกนะคะ สิ่งสิ่งนั้นแล้ว แล้วก็อาจจะลดความคาดหวังในจุดๆนั้นลงไป อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เมื่อลดความคาดหวังลงเนี่ย ก็จะทำให้คุณน่ะสบายใจได้นะคะ เพราะว่าก็ไม่ต้องผิดหวังนะแฟนคุณนะคะได้คิงถือเหรียญนะคะ ก็วันนี้เขามีความโชคดีเรื่องการงานการเงินนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์นะ ก็เป็นคนรักที่ดีนะคะ พร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ มีความรักที่มั่นคงต่อคุณ มีพลังงาน it is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยที่จะไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้ within the next few months ใน สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะคะ ทั้งเรื่องของชีวิตรัก แล้วก็ชีวิตทั่วๆไปของคุณเมษเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ส่วนคนโสดนะ คุณได้สามคทากลับหัวนะคะ คุณไม่ได้มองหาใครนะ ช่วงนี้คุณก็ปล่อยฟรีเลยนะคะ ถ้ามีใครเข้ามาก็สามารถที่จะสานต่อได้ แต่ว่าไม่ได้มีความคาดหวังอะไรนะคะ เป็นพิเศษ แต่ว่าช่วงนี้จะมีคนเข้ามา แล้วคนคนนี้มีความจริงใจด้วยนะ It is safe for you to love นะคะ มันปลอดภัยนะคะ ที่จะรักนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆที่เข้ามา พลังงาน within the next few months ก็คือว่าภายใน สาม เดือนเนี้ยเมย์มองว่าคุณน่าที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ